ไปเลยนะคำว่าเจริญเราเลยไปแวะอธิบายความเจริญทางวัตถุนะความเจริญทางวัตถุทางพลังงานทางอะไรอะไรต่างๆเขาก็มีของเขาแต่ความเจริญนั้นก็หยุดยั้งความเสื่อมไม่ได้หยุดยั้งหยุดยั้งอะไรนะเนี่ยหยุดยั้งวิบากร้ายต่างๆไม่ได้ นะเขาเจริญอะไรแค่ไหนแค่ไหนก็หยุดยั้งไม่ได้ ยิ่งเจริญมากทางวัตถุ นะทางการ
เสพสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่เกินความจำเป็นในชีวิตนะสุขปลอมทุกข์จริงก็ยิ่งโอ้เป็นความเสื่อมที่หนักที่หนักที่หนักเลย จนในหลวงท่านก็ตรัสว่า นะ เราไม่อยากเป็นประเทศที่ก้าวหน้าอย่างมากก้าวหน้าทางเราไม่อยากเป็นประเทศอุตสาหกรรมก้าวหน้าอย่างมาก เพราะถ้าเราเป็นประเทศอุตสาหกรรมก้าวหน้าอย่างมากจะมีแต่ถอยหลังและถอยหลังอย่างน่ากลัวนะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะเห็นความถอยหลังอย่างน่ากลัวที่มีจริงอยู่ตอนนี้ในประเทศอุตสาหกรรมก้าวหน้า นะที่เราได้ดูสถิติไป ดูสถิติประเทศอุตสาหกรรมก้าวหน้าทั้งนั้นเลย อุตสาหกรรมก้าวหน้าบริโภคสิ่งที่เป็นพิษที่เกินความจำเป็นก้าวหน้า นะทั้งนั้นเลยนะ ไม่ได้ประณีตประหยัด นะเบียดเบียนก้าวหน้า นะ ก็มีความอย่างนี้อาวุธก้าวหน้า เทคโนโลยีก้าวหน้า ก้าวหน้าจน จน ธรรมะ ในชีวิตเขาสู้กิเลสเขาไม่ได้เพราะมันสนองความต้องการเขาเร็ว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 ปรุงได้เร็วอะไรได้เร็ว มันสู้ไม่ได้กิเลสก็โตเร็ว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 ก็ โอ้โหทำร้ายตัวเองทำร้ายผู้อื่น เสียพลังไปเลี้ยงกิเลสนี่แหละ การเลี้ยงกิเลสนี่เปลืองพลังที่สุดเปลืองผลาญที่สุดในโลกเลย ในโลกนี้ไม่มีอะไรเปลืองเท่ากับเลี้ยงกิเลสเชื่อไหม ไม่มีอะไรเปลืองเท่ากับเลี้ยงกิเลส นะ อะไรได้มีคำถามอะไรกินจุที่สุดในโลก กิเลส <laughs> กินจุชิบหายเลยนะกินหมดทุกอย่างมันกินได้ทุกอย่าง เปลืองทุกอย่างผลาญทุกอย่าง นะมันเสพสุขปลอม ในสิ่งที่ ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น ในสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยต่างๆเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละกิเลส ได้จริงๆเลยวิบากมาถึงถึงต้องรับวิบากอย่างนี้ ทีนี้พอประเทศไทยเรามีพื้นฐานของพุทธะ แล้วก็มีหมู่กลุ่มที่เข้มข้นในการลดกิเลส แล้วก็มีผู้คน โดยรวมที่พอเข้าใจอันนี้ พอผู้คนโดยรวมที่พอเข้าใจอันนี้แล้วก็ภาคเพียรปฏิบัติได้ตามลำดับของแต่ละคน บางท่านก็ไม่ได้เลยก็มีแต่ก็มีผู้ที่ทำได้เข้มข้นแล้วก็ ลดลงไปลดลงไปลดลงไปเป็นลำดับจนถึงผู้ที่ทำไม่ได้ นะแต่ในประเทศไทยโดยภาพรวมก็มีบุคคลเหล่านี้นี่มากกว่า นะมากกว่าประเทศอื่นๆนะประเทศไทยจึงถือว่าจะว่าไปจริงๆตอนนี้ก็คือชมพูทวีป พ่อครูจึงยืนยันว่าประเทศไทยคือชมพูทวีป ก็เป็นประเทศที่มี อริยชนคือผู้ที่ลดกิเลสได้นี่มากกว่าประเทศอื่น นะจึงเป็นพลัง นะจึงเป็นพลังที่เสริมหนุน นะให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้นมันเบาบางได้มาก นะก็จะเสริมหนุนกันเติมเต็มกันเสริมหนุนกัน นะกับคนดีในประเทศก็เป็นพลังรวม นะที่ช่วยกันอยู่ นี่ก็เป็นอย่างนี้ นะส่วนคนที่เขาจะมาอยู่นี่ที่นี่ ข่าวว่าเขาจะมาอยู่เนี่ยถ้าเขามา เออถ้าเขามาอยู่แล้วถ้าเขา นะ มาเรียนรู้ วิถีชีวิตของพวกเราถ้าคนไทยเข้มแข็ง ถ้าคนไทยเข้มแข็งจริงในวิถีชีวิตที่เป็นพุทธะ วิถีชีวิตที่ ลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่เกินความจำเป็นในชีวิตนะวิถีชีวิตที่ ขยันหมั่นเพียรในการทำกิจกรรมการงานที่ดีงามที่เป็นประโยชน์แท้อย่างเช่นกสิกรรมไร้สารพิษอาหารเป็นหนึ่งในโลกสมมติประเทศไทยครองแชมป์อันนี้ได้ นะสามารถที่จะน่ยึดหัวหาดอันนี้สามารถที่จะทำอันนี้จะเป็นความเด่นเป็นความเข้มแข็งได้เพราะนี่คือองค์ประกอบที่เข้มแข็งที่สุดของไทย นะที่เราทำได้ นะพื้นที่ของไทยดินน้ำลมไฟองค์ประกอบต่างๆเหมาะที่สุดเลยที่จะทำอันนี้ได้ นะ ถ้าคนไทยทำอันนี้ได้ส่วนตัวอื่นๆก็เป็นรองไปก็ว่ากันไป และมีวิถีชีวิตอย่างนี้แหละนะ สามารถที่จะพึ่งตนได้ดี นะแล้วก็มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่น แม้คนต่างประเทศเข้ามาอยู่เขาก็มาแล้วก็ถูกวัฒนธรรมนี้ ถูกวิถีชีวิตนี้ นะเหนี่ยวนำให้เขาเป็นตามเนี่ยมันก็ปลอดภัย แต่ถ้าเราไปหลงต่างประเทศถ้าเราไม่ได้เข้มแข็งจริงแล้วเราก็ไปหลงต่างประเทศ นะก็กลายเป็นเอาเชื้อมาระบาด นะเอาเชื้อที่ไม่เข้าท่ามาระบาดเราก็หลงไป ก็ทิ้งความเข้มแข็งตัวเองไป นะมันก็อยู่ที่คนไทยจะ ทำยังไง นะถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็ทำไปแบบนั้นมันก็ ทำไปตามเขาเสพกิเลสแบบเขามันก็เสื่อมแบบเขา นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย นะก็ มันจะออกหัวออกก้อย ก็พิจารณาไปอาจารย์ว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าคนต่างประเทศอยากจะมาหรือไม่อยากจะมามันก็ไม่ได้สำคัญ นะไม่ได้สำคัญเท่ากับ เรา อยู่เย็นเป็นสุขไหมเรา มีความสามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ไหม ต่างหากนะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นะ นะเราจะดูความเจริญเนี่ยดูที่อะไร นะอ้าวเมื่อกี้ป้อมค้นเรื่องความเจริญนะนะ พระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย จำได้ไหม เล่มที่ยี่สิบสอง ข้อที่สามร้อยห้าสิบห้าใช่ไหม นามรติสูตรนะเรามาดูความเจริญนะ อะไรที่พระเจ้าว่าเจริญนะ นะมันเป็นยังไงความเจริญนะ นะความเจริญของพุทธะ ซึ่งพุทธะนี่จะเป็นชีวิตที่พ้นทุกข์ได้นะ พุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้พ้นทุกข์ผู้รู้จักอริยสัจสี่ อริยสัจสี่รู้จักทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาพดับทุกข์วิธีดับทุกข์นี่คือวิชชาจรณสัมปันโนของพุทธะ พุทธะนี่พ้นทุกข์ได้ ความเจริญของพุทธะเป็นเช่นใด ใช่ว่าความเจริญของพุทธะน่ะเป็นแบบที่ทางโลกเขาว่าไหมนะทางโลกเขาความเจริญของเขาคืออะไรทางโลกกับความเจริญเขาก็มีโอ้ มี วัตถุข้าวของเยอะแยะไปหมดมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะไปหมดมีอาวุธเยอะแยะไปหมด มีอะไรอีกล่ะ นะ ของ ทรัพย์สินเงินทองเยอะแยะไปหมดมีอำนาจวาสนาชื่อเสียงเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเนาะความเจริญทางโลกที่เขาเข้าใจกันพอพอเข้าใจไหมความเจริญทางโลกอ่ะนะเคยอยากได้ไหม เคยเหรอเออแล้วเป็นไงอ่ะเจริญนะทุกข์เหรออ๋อความเจริญทางโลกนี่ทุกข์เหรออ๋อ อ๋อเหรอ เอออยากได้อำนาจนี่ทุกข์เหรอ ทุกข์เหรออ๋อ ถ้าไม่ได้ก็ทุกข์เหรอ อ๋ออยากได้ชื่อเสียงนี่ทุกข์เหรอ อ๋อทุกข์เนาะ อยากได้ยังไม่ได้ก็ทุกข์พยายามทำนี่ทุกข์ไหม ทุกข์อืมอยากเสพสิ่งที่เกินความจำเป็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยฮะทุกข์เหรอ อ๋อทุกข์เหรออ๋อทุกข์ถ้ามันยังไม่ทันได้เสพเป็นทุกข์ไหม ทุกข์ถ้าได้เสพล่ะ หายทุกข์ชั่วคราวแล้วก็ทุกข์ต่อ ทุกข์เพราะมันเป็นพิษ <laughs> ทุกข์เพราะมันเกิดความจำเป็น นะแล้วขนขวายที่จะหามาเสพเป็นทุกข์ไหม ทุกข์อ๋อถ้าอยากเสพมากนี่เป็นไง ทุกข์มาก <laughs> อยากเสพน้อยเป็นไงทุกข์น้อยโอ้นี่ เอ๊ะความเจริญทำไมมันทุกข์อ่ะ ความเจริญนี่มันต้องได้เสพสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่ ตัวเองอยากเสพใช่ไหมความเจริญคือการพยายามค้นอะไรนะไขว่คว้า นะดิ้นรนตะเกียกตะกายให้ได้เสพตามที่ต้องการใช่ไหม เอออบายมุขกามโลกธรรมอัตตาอะไรก็ตามนะที่มันอยากเสพอยากครอบครองอ่ะใช่ไหมตามที่ต้องการอันนี้คือความเจริญที่เขารู้สึกว่ามันเจริญ นะแล้วเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แล้วเป็นไงอ่ะคนส่วนใหญ่เขาเออคนส่วนใหญ่เขาไขว่คว้าหาความเจริญเหล่านี้ไหม หา แล้วในขณะที่เขาอยากได้แล้วยังไม่ได้เนี่ยเขาสุขหรือทุกข์ ทุกข์แล้วในขณะที่เขาตะเกียกตะกายที่อยากให้ได้มาให้ได้มานี่สุขหรือทุกข์ทุกข์ โอ้ความเจริญเนี่ยมันทุกข์เหรอ เอ้า ทำไมบอกว่าเจริญล่ะ มันเจริญด้วยทุกข์นี่เนาะ โอ้ยมันเจริญด้วยทุกข์ แล้วได้เสพล่ะ ได้มาเสพดังใจหมายล่ะโอ้ก็จริงๆก็ทุกข์กันแหละนะแต่จะเอามาลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งแล้วเป็นไงทุกข์ต่อไหมทุกข์กลัวว่าจะไม่ได้มาอีก ได้มาไอ้ที่มาแล้วก็กลัวจะหมดไปนะไอ้หมดไปแล้วก็กลัวจะไม่ได้มาทุกข์ไหมทุกข์นะหายไปนี่ก็ทุกข์เลย เอ๊ะความเจริญเนี่ยมันทุกข์อย่างนี้เหรอ ฮะ ทำไมอ่ะถึงเรียกว่าความเจริญ ความเจริญมันต้องไม่ทุกข์สิ แล้วทำไมมันทุกข์จัง <laughs> เอ๊ะแปลกความเจริญทุกข์จังเลย มันเจริญในทุกข์สิ ฮะ มันเจริญในทุกข์สิ เจริญในความไม่รู้สิไม่รู้ทางดับทุกข์มันก็เลยทุกข์ เอ๊ะเป็นยังไง นี่คนร่ำคนรวยคนที่เขาได้อบายมุขได้กามได้โลกธรรมได้อัตตาดังใจหมายอยากได้อะไรก็ได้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 นี่ตอนนี้ชีวิตเขาไม่มีความเดือดร้อนอะไรเลยใช่ไหม แต่ชีวิตก็มีความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์เลยใช่ไหม ไม่ใช่ เขาทุกข์จากอะไรอ่ะ ทุกข์จากอยากได้กับได้แล้วก็กลัวหมดไปใช่ไหมแล้วทุกข์จากวิบากร้ายที่มันเข้ามาใช่ไหม เรื่องร้ายๆต่างๆก็ต้องระแวงระวังเรื่องนั้นเรื่องนี้เพราะเขายังมีความอยากได้อยากครอบครองสิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้อยู่ แต่ทุกอย่างเที่ยงไหมมันไม่เที่ยง คนในโลกก็พร้อมจะแย่งชิงได้ตลอดแล้วมันก็เสื่อมไปได้ตลอด ทุกไหม ทุก นะคนในโลกเนี่ยเขานึกว่าความสุขก็คือการ หาอะไรมาเสพให้ได้มากๆหาอะไรมาเสพมาครอบครองให้ได้มากๆมาดูว่าพระพุทธเจ้าบอกความเจริญของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไร ในพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่สามร้อยห้าสิบห้ารัตติสูตร ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุประกอบด้วยธรรมหกประการ พึงหวังได้ความเสื่อม ในกุศลอย่างเดียวไม่พึงหวังความเจริญเลยตลอดคืนหรือตลอดวันที่ผ่านมา ธรรมหกประการเป็นไฉน ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปรารถนามาก <laughs> ผู้ใดจะภิกษุก็ตามฆราวาสก็ตามปรารถนามากแปลว่าอะไร โลภมากอยากได้มากๆปรารถนาเนี่ยอยากได้มากๆอยากได้มากๆจะอยากได้เรื่องไหนก็ตามนะมันอยากได้ชั่วมากๆอยากได้ดีมากๆเกินพอดีเกินจริงที่เป็นไปได้จริงเนี่ย นะ <laughs> เอาละคิดโลภมากแล้วมันอยากได้อะไรมากๆนะ นะ ผู้ปรารถนามากเนี่ยเจริญหรือเสื่อม ฮะ ผู้ปรารถนามากนี่เจริญหรือเสื่อม เสื่อมเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยทำหกประการพึงหวังได้ความเสื่อมในกุศลธรรมอย่างเดียวไม่พึงหวังความเจริญเลย นะ ข้อแรกคือเป็นผู้มีความปรารถนามากตกลงมีความปรารถนามากนี่เจริญหรือเสื่อม เสื่อมนะไม่หวังไม่พึงหวังความเจริญเลย นะแค่โลภมากนี่ก็จบแล้วนะชีวิต นะโลภมากที่มัน เสื่อมเลยนะ เสื่อมไปจากกุศลเสื่อมไปจากความดีงามความผาสุกเลย มีความคับแค้นใจ นะ ไม่สันโดษนะมีความคับแค้นใจมันโอ้ มันอึดอัดใจนะ คับแค้นอึดอัดโอ้โห แค้นมันไม่ถูกใจมันไม่ได้ดั่งใจมันถูกใจมันอึดอัดขัดเคืองมันรำคาญใจแง่นั้นเชิงนี้ นี่แหละมีความคับแค้นใจ ไม่สันโดษไม่ใจพอไม่รู้จักใจพอพอใจ นะ ไม่รู้จักใจพอพอใจด้วยจีวร เครื่องนุ่งห่มบิณฑบาตนะอาหารเสนาสนะที่อยู่อาศัยและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารก็คือหยูกยาตามมีตามได้หนึ่งเนี่ย เนี่ยเป็นพวกอยากได้มากอยากได้มากไม่ได้รู้จักพอใจในปัจจัยสี่อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคตามมีตามได้ นะ เมื่อพยายามทำดีเต็มที่แล้วมันได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่ไปอยากได้มาก นี่คือ ใครเป็นผู้มักมากเกินความจำเป็นของชีวิต นะ เป็นผู้เสื่อม ข้อต่อไปเป็นผู้ไม่มีศรัทธา ไม่มีความเชื่อมั่น ในความดีคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือสาวกแท้ของท่าน ที่เป็น คำสอนเป็นการปฏิบัติที่ทำให้ชีวิตพ้นทุกข์ได้ ถ้าไม่มีศรัทธาในสิ่งเหล่านั้น จะภาคเพียรปฏิบัติไหมไม่เชื่อนะจะทำไหม ก็ไม่ทำไม่ทำแล้วจะได้ไหมก็ไม่ได้ ก็เป็นอย่างเงี้ยไม่เชื่อก็ไม่ทำไม่ทำก็ไม่ได้ เอ้ามันจะได้ยังไงทุกอย่างมันได้จากการทำ นะพอไม่เชื่อแล้วเป็นไงต่อไปก็เป็นคนทุศีลหนึ่ง ก็ผิดศีลเลย พอไม่เชื่อเรื่องศีล ไม่เชื่อว่าการไม่เบียดเบียน การไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น หยาบกลางละเอียดไม่ลักขโมยฉ้อโกงไม่ประพฤติผิดในกาม นะไม่ผิดผัวเขาเมียใครลูกใครไม่เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่เป็นภัย นะการไม่โกหกการไม่เมา ในอบายมุขนะไม่เมาในกิเลสโลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียดนะ อบายมุขกามโลกธรรมอัตตาอย่างนี้เป็นต้นนะ การไม่เมาในสิ่งเหล่านี้นี่ เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยการเกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีนี่เขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อว่ามันจะ นำวิบากดีมาให้ทำให้ใจไร้ทุกข์ได้เขาไม่เชื่อ เขาไม่เชื่อแต่เขาเชื่อว่าเฮ้ย แหม มีโอกาสเมื่อไหร่ วิธีไหนก็ได้นะผิดศีลก็เอา มันจะได้มันจะเอาเปรียบคนอื่นมันจะได้เปรียบผู้อื่นมันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนจะทำให้คนให้สัตว์เดือดร้อนก็ตามจะให้ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเดือดร้อนก็ตามถ้ามันได้ดังใจหมายเนี่ยเอาเลยนะ เอาเลยนะ นี่แหละ ก็เลยทุศีลผิดศีล นี่เป็นคนผิดศีลเขาจะเป็นอย่างนี้แหละ พอกิเลสหนาเข้ามากเข้ามากเข้ามากเข้าดิ คนอื่นจะเดือดร้อนสัตว์อื่นจะเดือดร้อนไม่สนแม้แต่ตัวเองจะเดือดร้อนยังไม่สนเลย เชื่อไหมคนบางคนเนี่ยรู้นะว่ากินรสจัดมันจะไม่สบายเนี่ยรู้นะเชื่อไหมเชื่อไหม อืม แล้วตกลงกินไหมล่ะ กินเอา นี่รู้อริยสัจสี่แล้วเนี่ย ฮะ เอ้า ก็เขารู้อยู่นะ ว่ามันรสจัดเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยฮะ รู้อยู่ว่ารสจัดมันไม่ดีเสียสุขภาพทำไมกินล่ะ ฮะมันอร่อย เอ่อทำไมมันอร่อยอ่ะ ใจมันปรุงขึ้นมา ใจนี่แหละมันปรุงขึ้นมานะมันอยาก อยากเพราะว่ามันอร่อยอร่อยมันก็เลยอยากใจมันปรุงขึ้นมาว่าอร่อยว่าเป็นสุขใจมันสร้างขึ้นมาเอง พอสร้างขึ้นมาก็ทุกข์เลยอยากเลยยังไม่ได้อยากตามก็ทุกข์แล้วถ้าได้จริงมันก็ไม่มีหรอกไอ้สุขนั้น พอได้สมใจก็ลดทุกข์ชั่วคราวเท่านั้นเอง แล้วก็ดีใจแวบหนึ่งแล้วก็หลงว่าเป็นสุข นี่คนก็หลงอย่างเงี้ย น่ะ นี่แหละคนเนี่ย สามารถที่จะ เบียดเบียน นะคนอื่นสัตว์อื่นหรือเบียดเบียนได้แม้แต่ตัวเองเลย ใช่ไหม เบียดเบียนได้แม้แต่ตัวเองเลย นะ ถ้า ติดสุขลวงทุกข์จริงอันนั้น นะหลงอร่อยหลงสุขลวงหลงทุกข์จริง นะ สุขลวงนั่นแหละมันคือทุกข์จริงแต่คนตาไม่ดีก็มองไม่เห็น นะเห็นก็เห็นแค่บางอัน แต่ว่าสุขลวงมันแรงกว่า ก็เลยเสพเข้าไปก็ทำลายตัวเอง เห็นไหมล่ะ ก็เป็นคนทุศีลเป็นคนมีศีล เป็นคนทุศีล เนี่ยคน นะ อย่าคิดว่า คนในโลกนี่จะ จะมีกำลังจิตที่จะ ไม่เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนะ นะ ไม่ต้องพูดถึงเลยขนาดตัวเองยังเบียดเบียนได้นี่นะ แล้วคนอื่นสัตว์อื่นเขาจะเบียดเบียนได้ไหม ได้นะขนาดตัวเองยังเบียดเบียนได้เลย นะรู้อยู่มันจะเป็นโรคเป็นภัยรู้อยู่มันจะเดือดร้อนแต่มันอดไม่ได้ อยากเสพอยากเสพอยากเสพนะ อย่างนี้เป็นต้น นี่ก็เป็นคนทุศีล นะเพราะว่า ต่อสู้กิเลสไม่ได้ก็ต้องทำตามกิเลสสั่ง กิเลสก็สั่งให้เบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นเพื่ออะไรเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง กิเลสเนี่ยจะสั่งให้ชีวิตนั้นๆน่ะที่กิเลสครอบงำอยู่นั้นน่ะ นะเบียดเบียนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นจะใช้วิธีใดก็ได้มันจะเดือดร้อนยังไงก็ช่างมัน ตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นจะเดือดร้อนยังไงก็ช่างมันขอให้ฉันได้เสพดังใจหมาย นี่แหละกิเลส เก่งไหมเก่งไหม ชั่วไหมชั่วไหมชั่ว นะ <laughs> แล้วเป็นไงล่ะเคยชั่วตามมันไหมล่ะเคยเอาออกหมดหรือยังอ่ะ ยังแล้วโอ้ยเอาไปทำไมล่ะ <laughs> เออพยายามอยู่เออ <laughs> เออพยายามอยู่เออดีแล้ว เอาพยายามไป โอ้ยขนาดเทศสอนทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่ออกไปได้หมดทีเดียวนั่นเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะออกไปได้ง่ายๆนั่นเนี่ยนะไล่มนอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ดื้อจังเลยนะมันก็โอ้โห แล้วทำไมไล่มนแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ยรับรองเลยมันเข้ามาลุบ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 มาจากไหนมันก็ไม่รู้นะ นะ ขนาดไล่มนออกอยู่ทุกวันเนี่ยถามหมดยังยังพยาค่ะยังพยาค่ะตายแล้วยังตายหมดแล้วยังหอกสามร้อยเล่มฆ่าเช้าตายยังยังพยาค่ะกลางวันตายยังยังพยาค่ะฆ่ามันอีกเย็นอีกร้อยดอกตายยังยังพยาค่ะ โอ้ตายยากตายเย็นเนาะ กิเลสมันตายยากตายเย็นจริงๆ นี่แหละโอ้โหนะมัน เออมันไม่เจริญนี่เจริญหรือเสื่อมเจริญหรือเสื่อม ฮะ กิเลสโตเนี่ยเจริญหรือเสื่อม เสื่อมอ่าแต่ถ้าเราชนะกิเลสได้เป็นลำดับลำดับเจริญหรือเสื่อม เจริญนะอ่าอย่างนั้นนะถ้าเราชนะไปเป็นลำดับลำดับลำดับอยู่ก็เจริญแต่ถ้ากิเลสชนะเราไปเป็นลำดับลำดับ เจริญหรือเสื่อม เสื่อมนะ มันต้องตรวจดีๆว่าเราชนะกิเลสไปเป็นลำดับลำดับหรือกิเลสชนะเราไปเป็นลำดับลำดับ <laughs> นะต้องตรวจดู นะ อ้าวต่อไปนะ นะนี่พระเจ้าบอกว่าเสื่อมนี่ก็ข้อต่อไป นะเป็นผู้เกียจคร้านหนึ่งนะเป็นผู้เกียจคร้าน นะขี้เกียจขี้คร้านนี่เสื่อมเลยนะไม่เจริญ นะ คนที่ชอบชี้นิ้วใช้งูงี้ไม่อยากลงมือทำเจริญหรือเสื่อมเสื่อมคนที่เกาะกินกับคนอื่นเขาไม่ขยันทำเจริญหรือเสื่อมเสื่อมนะมันต้องขยันหมั่นเพียรถึงจะเจริญนะ เนี่ยพวกเสื่อม เป็นผู้มีสติเลอะเลือนหนึ่งโอ้สติเลอะเลือน ไม่มีสติสัมปชัญญะเลย นะอย่างนี้เป็นต้น นะมันเลอะเลือนไปจากจริงนี่มันก็เสื่อม และเป็นผู้มีปัญญาสามหนึ่งนี่ ปัญญาสามเป็นยังไง ปัญญาสามกับปัญญาที่มันคิดแล้วมันตามกิเลส คิดตามกิเลสตามมารตามชั่ว ตามที่มันเดือดร้อนตัวเองคนอื่นสัตว์อื่นนั่นแหละคิดไปแล้วก็แม่ฉลาดที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองคนอื่นสัตว์อื่น นะนี่แหละปัญญาสามเพื่อมาสนองความต้องการของกิเลสคือสุขปลอม สุขปลอมทุกข์จริงไง มาสนองสุขปลอมสุขลิกะ โลกียสุข สุขที่แป๊บเดียวเมื่อได้ดั่งใจก็แป๊บเดียวก็หมดไป เก็บไม่ได้ไม่มีสาระ อันเนี้ย นะปัญญาสามปัญญาที่จะพยายามให้กิเลสได้สมดั่งใจหมายได้เสพสุขปลอมสมดั่งใจหมายอันนี้เรียกว่าปัญญาสาม ให้ได้สมดั่งใจหมายไม่ว่าใครจะเดือดร้อนก็ตาม ตัวเองหรือคนอื่นหรือสัตว์อื่นจะเดือดร้อนก็ตาม ไม่สน ขอให้ฉันได้เสพสมดังใจหมายพอเลย นี่เขาเรียกว่าปัญญาสาม จะมีความฉลาดทุกอย่างที่จะให้ได้เสพแบบนี้ นี่เพราะว่าหลง นะหลงสุขปลอม ทุกข์จริง ว่าเป็นสุขอันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ แท้ที่จริงมันสุขแวบเดียวแล้วก็หมดเก็บไม่ได้ไม่มีสาระทุกข์สิใหญ่ทุกข์ทั้งมวลเลย จากใจเป็นทุกข์กายเจ็บป่วยเกิดเรื่องร้ายทั้งมวลต่อตนเอง และผู้อื่นชั่วกับชั่วกันเลย นั่นคือความจริง ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมหกประการนี้แลพึง หวังความเสื่อมในกุศลธรรมอย่างเดียวไม่พึงหวังความเจริญเลยตลอดคืนหรือวันที่ผ่านมา เนี่ยจะมีแต่ความเสื่อม ไปตรวจได้ประเทศที่โควิดระบาดประเทศที่เศรษฐกิจพังพินาศประเทศที่ มีความเดือดร้อนต่างๆที่มากเลยนะความเดือดร้อนที่มากที่มากที่มากแล้วก็แก้ยากแก้ยากแก้ยากนี่ ไปดูได้เลยนี่ประเทศเสื่อมไม่ใช่ประเทศเจริญนี่แหละประเทศด้อยพัฒนาแต่เขาอาจจะตั้งชื่อเขาว่าประเทศก็ประเทศพัฒนานะ เขาตั้งชื่อว่าประเทศพัฒนาประเทศกำลังพัฒนาหรือว่าตั้งชื่อไงก็แล้วแต่ละประเทศทันสมัยยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่อะไรก็แล้วแต่ละนะแต่ว่า พฤติกรรมเขานี่โดยทางพุทธะนี่ นะประเทศเสื่อม เสื่อมในกุศลธรรมเสื่อมในความดีงามเสื่อมในความปลอดภัยเสื่อมในความผาสุก ไม่พึงหวังความเจริญเลยตลอดคืนหรือวันที่ผ่านมาตกลงมีอะไรบ้าง นะหกอย่างนะ อ่านซ้ำทวนอีกที ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบได้ธรรม หกประการพึงหวังได้ความเสื่อมในกุศลธรรมอย่างเดียวไม่พึงหวังความเจริญเลยตลอดคืนหรือตลอดวันที่ผ่านมาธรรมหกประการเป็นไฉนคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีความปรารถนามากเนี่ยมันโลภมากปรารถนามาก ถ้าเป็นฆราวาสก็เติมฆราวาสใส่แทนภิกษุนะนี่ท่านสอนภิกษุ ท่านก็พูดกับภิกษุนะ ถอนสอนภิกษุท่านก็พูดกับภิกษุนะท่านใดเป็นฆราวาสก็ ก็ให้เข้าใจว่าเออฆราวาสใดก็ว่าไปนะนะก็ว่ากันไปนะ นะหรือภิกษุณีก็ว่าไปนะนักบวชชายนักบวชหญิงฆราวาสชายฆราวาสหญิง ก็ ใช้ตัวเองเข้าไปแทนหรือเป็นสังคมเป็นประเทศชาติก็ตาม นะ ไม่งั้นก็เป็นไง ไม่งั้นก็เลยเออเราไม่ใช่ภิกษุไม่เป็นไรอืมเราไม่ใช่ภิกษุนะเราปรารถนามากได้ ไม่เสื่อมเหมือนกันนะเสื่อมเฉพาะภิกษุเท่านั้นที่ปรารถนามากเหมือนกันนะแต่เราผู้ไม่ใช่ภิกษุปรารถนามากก็ไม่เสื่อมอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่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 แล้วไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ใครก็ตามทุกคนนั่นแหละนะปรารถนามากมันก็เสื่อมหมดนั่นแหละท่านก็ยกตัวอย่างหนึ่งคนหนึ่ง แหมหนึ่งอาชีพหนึ่งลักษณะ ลักษณะอื่นๆอื่นๆก็เหมือนกันหมดนั่นแหละนะ นะอ้าวนะ